สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เจี๊ยบก็จะมาแนะนำหนังสือสวดมนต์ค่ะ เล่มนี้ค่ะ มีชื่อหนังสือว่า สวดตลอดปี ชีวิตดีตลอดไป สุดยอดพุทธมนต์คาถาศักดิ์สิทธิ์ การทำสมาธิเจริญภาวนาที่ทุกคนควรสวดที่ทุกบ้านควรมีนะคะ แล้วก็จะมีคาถาบทสวดมหาจักรพรรดิค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสวดพร้อมๆ กันนะคะ บทสวดมหาจักรพรรดิ หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. สวดจำนวนจบตามกำลังวัน อาทิตย์ 6 จันทร์ 15 อังคาร 8 พุธ 17 พฤหัส 19 ศุกร์ 21 เสาร์ 10 สวดเสร็จแล้วน้อมพลังพระเข้าตัวด้วยบทนี้ Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. Sādhu.